สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ ก็เช้านี้ทำงานกันต่อครับที่ บ้านกุดแคนตำบลหนองโนครับ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับใกล้ๆบ้านผมเองนะครับ ก็ เจออุปสรรคนิดหน่อยครับ ขุดไว้อย่างสวยงามเลยวะนี่พังแล้วนะครับดินทรายอมน้ำ ก็ตามสภาพ หน้างานครับ นะครับก็ได้แค่นี้จริงครับท่าน คุณพ่อเจ้าของที่ว่าแกก็โอเคครับแกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแกก็เข้าใจนะครับ <laughs> น้ำมาบุกหลายเลยนะครับ มันเป็นเอ่อ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังมันมันมัน ที่ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็น นาที่เป็นที่ลุ่มนะครับ ที่ลุ่มแล้วทีนี้บริเวณ นาที่นาแปลงนี้เนี่ย เขาเพิ่งแบ่งกันนะครับเพิ่งแบ่งที่เสร็จ ก็ เอ่อ น้ำมันดิขังครับ แล้วฝนเพิ่ง ลงมาช่วง ตอนเกี่ยวข้าวเมื่อกี้นี่นะครับ ก็เลยทำให้ที่นาแปลงนี้เนี่ย น้ำมันยังไม่ มันยังไม่ลงถึงพื้น พื้นล่างนะครับมันมันอยู่ชั้นสองครับ เราขุดไปลงไปประมาณ หนึ่งเมตรก็เจอแล้วครับนะครับ แล้วทีนี้ก็ขุดมาขุดมา มันก็หนักทั้งทึ่ง มันหนักข้างบนนะครับแล้วก็ พังบึ้มอย่างที่เห็นนะครับมันต้องรออีกสัก นู่นครับหน้าแล้งสักมีนาเมษานะครับพอดี แต่ว่า ท่านคุณพ่อเจ้าของที่แกรีบนะครับ ซึ่งแกเป็น ตำรวจอยู่ที่อำเภอ สอยดาวจังหวัด จันทบุรีนะครับอันนี้เป็นที่นาแกที่บ้านเกิดนะครับวันนี้ก็เลยกลับมาทำให้เวลาทีมงานสามวันครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ มืออื่นให้แล้วเด้อมานะ <laughs> ครับผมก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณท่านคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเป็นอย่างสูงเลยแต่ว่าคนมี คนมีที่อยู่จันทบุรีว่าเฮ็ดอหย่างก็ปลูกลำไยครับ ลำไยห้าสิบไร่นะครับ อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดไว้ อ่า หลังเกษียณสิมาอยู่พี่วะนะตอนนี้แกห้าสิบหกแล้วครับ อีกสี่ปีสิมาอยู่พี่เลยมา ขุดสระไว้ อ่าแล้วก็จะทำบ้าน ทำสวน ปลูกผักสวนครัวตามรอบๆสระเลี้ยงปลาบ้างกันนะนะครับก็เลย มาทำให้ทีมงานมาอ่า รับใช้ท่านนะครับมาเฮ็ดไว้ โอเคครับก็พามาชมหน้างานนี่ ทางเลยนะครับก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ คาดว่าวันนี้น่าจะได้สักครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังถึงนู่นนะครับถึงหน้ารถเสียไทยนะครับสะเอ้ยไม่ใช่หน้าหลังรถ หลังรถเสียไทยนะครับพูนคู่นะครับ นะครับกองดินกลมๆเนี่ยครับ สระก็ราวๆประมาณ สามงาน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมนะครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามพร้อมทีมงาน เด็กท้ายบ้านโมดิฟายนะครับ ทุกท่านเลย ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ